สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ป๋าเปิ้ลจะพาไปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะกันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ท่าเทียบเรือปากบารา เราก็จะเดินผ่านจุดบริการถ่ายรูปนะครับ อันนี้เราถ่ายก็ได้นะครับ ไม่ถ่ายก็ไม่เป็นไร แล้วก็เราก็เดินต่อนะครับ ก็จะมีจุดขายของฝากนะครับ เพื่อนๆครับ พอมาถึงจุดนี้ก็จะมีจุดบริการสำหรับให้เราชำระค่าธรรมเนียมนะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมอุทยานคนละ 40 บาทนะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมท่าเรือคนละ 20 นะครับ สำหรับค่าธรรมเนียมอุทยานเนี่ยต่างชาติก็จะเป็น 200 บาทนะครับ เราก็จะเข้ามาข้างในตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักนักท่องเที่ยวนะครับ ก่อนที่เราจะลงเรือกันครับ พร้อมแล้วเราก็ลงเรือกันเลยครับผม ไปกันเลย ลงเรือทุกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมใส่ชูชีพนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับผม จุดแรกนะครับ เราก็มาถึงเกาะตะลุเตานะครับ เกาะตะลุเตาก็จะมีสะพานสำหรับที่จะให้เรือจอด แล้วก็เราก็เดินขึ้นมานะครับ ก็จะมีจุดสำหรับตรวจตั๋วอุทยานที่เราได้ซื้อมานะครับ ก็เราก็ยื่นตั๋วตอนที่เราได้ซื้อมานะครับ เป็นบัตรผ่านอุทยานนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจนะครับ ก่อนเข้าไปข้างในนะครับ สำหรับที่นี่นะครับ เรือก็จะแวะให้เราถ่ายรูปนะครับ ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ก็จะมีศาลเจ้าพ่อตะลุเตาสำหรับให้เราได้สักการะนะครับ แล้วก็จะมีชายหาดสวยๆนะครับ ประมาณนี้ ถ่ายรูปบันทึกความทรงจำกันเรียบร้อยแล้ว ก็ออกเดินทางกันต่อเลยจ้า ไปกันต่อเลย ดูซิว่าต่อไปเราจะไปที่ไหนกัน นี่เลยแค่อึดใจเดียวเราก็มาถึงเกาะไข
สวัสดีค่ะ
่
อันนี้คือซุ้มประตูหินเกาะไข่นะคะ แดดแรงมากเลยสวยค่ะ
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึง ฟ้าเปิด ท้องฟ้าสวยเราก็เก็บรูปกันพอสมควร ก็ออกเดินทางกันต่อเลยเกาะหลีเป๊ะอีกไม่ไกลก็จะถึงแล้ว ถึงหลีเป๊ะแล้วจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ The Cliff นะครับ ที่พักของ The Cliff ห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันหน่อยว่าเป็นยังไง โอเค เข้ามานะครับ บรรยากาศห้องพักก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีประตูเดินออกมา ว้าว อันนี้เราก็จะมี สระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับ สระว่ายน้ำส่วนตัวบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มีอ่างด้วยครับ อันนั้นที่นอนอยู่ไม่เกี่ยวนะครับ โอเคนะครับบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับ The Cliff หลีเป๊ะครับ นะครับคุณต้นครับคุณดาวครับ ตอนนี้เรากำลัง ไลฟ์สดอยู่นะครับ อันนี้คุณสิริขวัญนะครับสิริขวัญกันเต็มหมดแล้ว
สบายมากเลยค่ะ
สบายไหมครับที่นี่
สบายมากเลยค่ะ
ที่นี่จะเป็น The Cliff นะครับ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับมีสระว่ายน้ำ เล็กๆแบบนี้สบายๆนะครับ นี่
ทำไมเธอไม่ไลค์เพจเธอ
ทำไมเธอไม่ไลฟ์เพจเธอบ้างตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะ ห้ามด่าผัว ถ้าด่าผัวมันจะ ออกไปทั่วโลกเลยนะเนี่ย
ใครมีผัว
ไม่มีนะครับ
โสด
โสดครับตอนนี้นะครับ นี่คือ The Cliff นะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมตอนเช้าเรานั่งเรือมานี่ก็ มีฝนนิดๆแต่ว่าไม่เป็นคลื่นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวห้องกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ เปิดประตูหน่อย โอ้ยแอร์เย็นฉ่ำเลยครับ นี่ อันนี้ก็จะมีโซนที่นั่งพักผ่อนนะครับนั่งเล่น แล้วก็จะเป็น เตียงนอนนะครับ เตียงนอนหมอนมุ้งนะครับ ในห้องก็จะมี โทรศัพท์นะครับมีโต๊ะ นี่ครับ ตู้เย็นนะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ สบายครับสบายห้องสวยมาก ห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็ ส่วนนี้ก็จะเป็น โซนอาบน้ำ แล้วก็ นี่ครับ นี่ ก็สวยงามนะครับถ้าเรามอง จากที่นอนออกไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมุมมองจากที่นอนออกไปก็
บอกได้เลยนะครับสำหรับห้องพักที่นี่
จะประมาณนี้
เราสามารถนอนเห็นวิวทะเลได้จากบนเตียงเลยนะครับ
The Cliff หลีเป๊ะนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สอบถามข้อมูลมาได้นะครับ ทางมารินีทราเวลนะครับ หรือใครจะมา แก้ผ้าอาบน้ำตรงนี้ก็ได้ครับ ต้นลองก่อนไหมครับ ลองแก้ผ้าอาบน้ำตรงนี้ก่อนไหมครับผม อันนี้โซนสำหรับไว้ แก้ผ้าเอาหน้าให้รอดนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ วิวสวยมากนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งหาดซันเซ็ตนะครับเราก็จะเห็น พระอาทิตย์ตกฝั่งนู้นครับ ก็ ส่วนหน้ารีสอร์ทนี่เดินลงไปเราก็สามารถจะว่ายน้ำดูปะการังได้เลยนะครับโซนนี้ ครับ ว่าแต่เย็นนี้เราจะทานอะไรกันครับ
บริเวณนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นหาดส่วนตัวหน้ารีสอร์ทบรรยากาศสวยมากเลยเขาบอก อย่าลืมนะครับเพื่อนๆทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวป๋าเปิ้ลจะทำคลิปดีๆ สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ มาฝากเพื่อนๆ ให้ได้ไปชมกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ